ประเพณีสวดมนต์ที่ตำบลผูหลี่เมืองหนันโถจะจัดขึ้นเป็นประจำทุก 12 ปี และในทุกๆ 3 ปีจะมีช่วงเทศกาลกินเจ 1 ครั้ง โดยปีนี้ได้มีการกินเจ 5 วัน คือระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากสิ้นสุดช่วงเวลากินเจ เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 17 ธันวาคม ประชาชนจำนวนมากก็ออกมาต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอซื้อไก่ทอด รถบรรทุกเนื้อสัตว์และอาหารทะเลก็เริ่มทยอยนำสินค้าเข้าไปส่งตามร้านค้าต่างๆ ทั้งแผงขายเนื้อสัตว์และอาหารทะเลก็เปิดจำหน่ายสินค้ากันตั้งแต่ช่วงกลางดึก ส่งผลให้มีประชาชนออกมาแย่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก กลุ่มคนหนุ่มสาวหรือนักเรียนนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในตำบลผูหลี่ล้วนไม่เคยเห็นบรรยากาศกลางคืนที่คึกคักแบบนี้มาก่อน พวกเขารู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจมากๆ เพราะทำให้ถนนทุกสายในตำบลผูหลี่เต็มไปด้วยผู้คน และกลายเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน